ในวันเทหัวใจสากึโจกึโจ ลางทีแค่เราได้ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ก็เหมือนได้พักหัวใจแล้ว วันนี้ตุนก็อยากจะชวนทุกคนมาสัมผัสความเงียบความสงบ เทโยกลางบางกอก เทป่ากลางกรุง พื้นเทสีเขียวเอี้ยเทโอบกอดไปด้วยต้นไม้ และก็ธรรมชาติงามๆ เทนี่เป็นสถานที่พักผ่อนและก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับครอบครัวจริงๆ ทางเดินเททอดยาว ลัดเลาะผ่านต้นไม้นานาชนิด ก็ทำให้เราได้เดินช้าๆ หายใจลึกๆ และก็ปล่อยใจให้เบาเหมือนกับปุยเมฆ ตูนก็ตั้งใจเดินขึ้นกระไดวน เพื่อจะได้ขึ้นมาแลความงามเทโยธาบนนี้ เวลาชั่วโมงหนึ่งเทตูนโยเทนี เหมือนกับได้เติมพลังใจได้ทั้งวัน ต้นไม้มันไม่ได้แรงอะไรกับเราเนาะ แต่ว่ามันรับฟังทุกความรู้สึกของเราเสมอ ป่าในกรุงไม่ใช่แค่พื้นที่สีเขียว แต่ว่ามันเป็น safe zone พื้นที่ปลอดภัยของหัวใจของใครหลายคน รวมถึงตูนด้วย